เมื่อเสียงของถนนเรียกร้องถึงอิสรภาพ และความเงางามของโครเมียมหลอมรวมเข้ากับตำนาน Harley-Davidson Heritage Classic 114 ปี 2026 คือตัวแทนของคำตอบนั้นอย่างแท้จริง นี่ไม่ใช่แค่รถมอเตอร์ไซค์แต่มันคือ ไอคอนแห่งเสรีภาพ ที่กลับมาอีกครั้งสำหรับคนที่ขี่เพื่อใช้ชีวิต ไม่ใช่แค่เพื่อถึงจุดหมายยินดีต้อนรับสู่ช่อง WA Auto Review และถ้าคุณเพิ่งเข้ามาชมช่องนี้ อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆจากเรา Harley-Davidson Heritage Classic 114 ปี 2026 ยังคงถ่ายทอดจิตวิญญาณขององค์การขับขี่แบบอเมริกันด้วยดีไซน์เหนือกาลเวลา ผสมผสานพลังและเทคโนโลยีสมัยใหม่อย่างลงตัว สีเงินของตัวรถช่วยขับให้ภาพลักษณ์ดูหรูหรา เงางามและเต็มไปด้วยความคลาสสิกตั้งแต่ไฟหน้าทรงกลมอันเป็นเอกลักษณ์ ถุงหนังข้างตัวรถไปจนถึงชิ้นส่วนโครเมียมทุกจุดที่สะท้อนความพิถีพิถัน มันคือรถที่เกิดมาเพื่อ โดดเด่นบนท้องถนน และให้ความรู้สึกเหนือระดับ ทุกครั้งที่ขี่ ใต้โครงสร้างอันแข็งแรงนั้นคือเครื่องยนต์ Milwaukee-Eight 114 ที่เปรียบเสมือนหัวใจของ Harley แท้ๆ ความจุ 1,868 ซีซีให้แรงบิดมหาศาลพร้อมการควบคุมแรงสั่นสะเทือนอย่างนุ่มนวล การตอบสนองของคันเร่งนั้นทรงพลังแต่ไม่กระชาก ให้ความรู้สึกนุ่มแต่หนักแน่นเสียงเครื่องยนต์ที่คำรามต่ำๆคือซิมโฟนีแห่งอิสรภาพที่แฟนๆ Harley ทุกคนต้องยิ้มเมื่อได้ยิน มันไม่ใช่เสียงดังเพราะอยากอวด แต่มันคือเสียงของตัวตน ในด้านดีไซน์ Harley-Davidson ไม่เคยยอมลดมาตรฐานตัวถังของ Heritage Classic 114 มีความแข็งแรงแต่ยังคงความหรูหรา ลายเส้นที่ไหลลื่นและโค้งเว้าอย่างมีศิลปะ สีเงินประกายแวววาวตัดกับชิ้นส่วนสีดำและโครเมียม ทำให้ตัวรถดูทั้งทันสมัยและมีเสน่ห์แบบย้อนยุคอย่างสมบูรณ์แบบ บังโคลนหน้าทรงคลาสสิกเชื่อมต่อกับถังน้ำมันขนาดใหญ่ที่มีโลโก้ Harley-Davidson อย่างสง่างามล้อซี่ลวดพร้อมยางเส้นโตและท่อไอเสียคู่ข้าง คือสัญลักษณ์ของพละกำลังและเอกลักษณ์ที่ไม่มีใครเทียบได้ เบาะนั่งก็ถูกออกแบบมาเพื่อความสบายสูงสุด เบาะกว้างนุ่มและตำแหน่งแฮนด์ที่จับถนัดมือช่วยให้คุณขับขี่ได้ยาวนานโดยไม่เมื่อยล้า แป้นวางเท้าขนาดใหญ่และระบบกันสะเทือนที่ปรับจูนมาอย่างดี ช่วยให้การเดินทางไกลรู้สึกผ่อนคลายและมั่นคง คุณสามารถนั่งขี่ไปได้นับร้อยกิโลเมตร โดยไม่อยากหยุดพักเลยทีเดียว ในส่วนของเทคโนโลยี Harley ยังได้เพิ่มความทันสมัยให้กับ Heritage Classic 114 ปี 2026 ด้วยไฟหน้า LED ระบบ Cruise Control แบบอิเล็กทรอนิกส์กุญแจ keyless และระบบเบรก ABS ทั้งหมดนี้ช่วยเพิ่มความมั่นใจและความปลอดภัยทุกเส้นทาง มันคือการผสมผสานระหว่างความคลาสสิกและนวัตกรรมยุคใหม่ได้อย่างสมบูรณ์แบบ ในด้านสมรรถนะเครื่องยนต์ Milwaukee-Eight 114 มอบแรงบิดตั้งแต่รอบต่ำทำให้การเร่งแซงหรือออกตัวรู้สึกทรงพลังทันใจ เกียร์ 6 สปีดทำงานอย่างนุ่มนวลและคลัตช์ก็เบามือเกินคาดสำหรับรถขนาดนี้ ไม่ว่าคุณจะขับขี่ด้วยความเร็วคงที่บนทางไกล หรือเปลี่ยนเลนบนถนนใหญ่ Heritage Classic 114 ก็ยังคงให้ความมั่นคงและสมดุลได้อย่างยอดเยี่ยม ระบบเบรกก็เป็นอีกจุดที่ Harley ทำได้ดีมากดิสเบรกคู่ด้านหน้าและด้านหลังให้แรงเบรกที่มั่นใจและแม่นยำ ระบบ ABS ทำงานไวและนุ่มนวลคุณจึงสามารถหยุดรถได้อย่างปลอดภัยในทุกสถานการณ์ สำหรับรุ่นปี 2026 นี้ Harley-Davidson ได้ปรับปรุงระบบกันสะเทือนใหม่ให้มีความนุ่มนวลและมั่นคงยิ่งขึ้น ไม่ว่าคุณจะขี่คนเดียวหรือมีผู้ซ้อน ระบบจะซับแรงสะเทือนได้อย่างยอดเยี่ยม ให้ความรู้สึกเหมือนกำลังลอยอยู่บนถนน ราคาจำหน่ายในประเทศไทยของ Harley-Davidson Heritage Classic 114 ปี 2026 อยู่ที่ประมาณ 1.2 ล้านบาทแล้วแต่ชุดตกแต่งและอุปกรณ์เสริมที่เลือก ถือเป็นราคาที่สะท้อนถึงคุณภาพ งานประกอบระดับพรีเมียมและตำนานแห่งแบรนด์ที่ยืนหยัดมายาวนาน Heritage Classic 114 ปี 2026 ไม่ใช่แค่รถครุยเซอร์ธรรมดาแต่มันคือ ตัวตนของอิสรภาพ สำหรับคนที่รักความแท้ความแรงและความภาคภูมิใจในการขับขี่มันรวมทุกอย่างที่ Harley เป็นไว้ในคันเดียวทั้งความสวยงามความแข็งแกร่งและความรู้สึกที่ไม่มีใครเลียนแบบได้ หากคุณคือคนที่หลงใหลในเสียงของเครื่องยนต์ เสียงลมที่กระทบใบหน้า และความรู้สึกของอิสระทุกครั้งที่หมุนคันเร่ง Harley-Davidson Heritage Classic 114 ปี 2026 คือคำตอบเดียวที่คุณต้องการ นี่คือ WA Auto Review และถ้าคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมรีวิวรถจักรยานยนต์และรถยนต์รุ่นใหม่ๆที่เราจะนำเสนออย่างต่อเนื่องทั้งในด้านดีไซน์สมรรถนะ และความคุ้มค่าที่แท้จริง